โอ้โห ผู้บรรยาย
สุดๆจริงๆครับโอ้โห
ทั้งสองคนก็ไม่เห็นครับไม่เคยเห็นครับไม่เคยเห็นกับตาเนื้อวันนี้เราเห็นกับตาเนื้อครับแต่เราห่วงความปลอดภัยของคุณผู้ชมมากกว่าครับยังไงขอความร่วมมือครับ
ใช่ครับ
ไม่มีที่นั่งแล้วจริงๆนะครับขอเว้นที่หน่อยครับ
ใช่ครับ
ไม่งั้นจัดการแข่งขันไม่ได้จริงๆครับ
คุณผู้ชมที่รับชมอยู่ทางออนไลน์ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube TikTok นะครับ ตอนนี้คุณผู้ชม รอ การจัดการ ในการแข่งขันสักครู่หนึ่งนะครับเชื่อว่าอีกไม่กี่อึดใจครับ จะได้รับชมกันเพราะว่าตอนนี้ในสนามเนี่ยถือว่า เกินความคาดหมายนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่มีความสุข ที่ทำ
บทอยู่ด้านล่างของจอภาพนะครับเดินไปตรงนั้นได้นะครับเดินเลยสนามเทพหัสดินไปหน่อย
มันอะไรครับเนี่ยเชื่อจะเหลือครับ
เหลือจะเชื่อครับ
โอ้
ขอครับขอขอจริงๆครับไม่งั้นมันแข่งขันกันไม่ได้ครับ
ครับ
ขอที่อยู่แค่ที่ลู่วิ่งครับ อย่าเข้ามาพื้นที่สนามครับ
โอ้โหครับ
โอ้โหต้องขอจริงๆครับมันไม่ได้ครับแบบนี้ครับ ต้องขอครับ ต้องขอจริงๆครับขอแค่ที่ลู่วิ่งนะครับอย่ามาอยู่บริเวณตรงพื้นที่แข่งขันนะครับ เพราะเราจะแข่งขันไม่ได้นะครับ ขอออกมาหน่อยครับ อันนี้ก็คือเราก็สุดๆแล้วครับ
โอ้โหครับ ใช่ครับ ต้องขอความร่วมมือด้วยนะครับคุณผู้ชมทุกท่านที่อยู่ในสนามขอความกรุณาด้วยนะครับ คือพยายามให้อยู่หลังป้ายป้ายโฆษณานะครับป้ายผู้สนับสนุนรวมถึงอยู่ในลู่วิ่งด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าล้นมาตรงข้างสนามเนี่ยมันจะทำการแข่งขันไม่ได้นะครับ โอ้โหนี่คือนี่คือการตัดสินใจสดๆของผู้จัดทำการแข่งขันจัดเตรียมการแข่งขันผู้จัดการแข่งขันนะครับให้คุณผู้ชมได้ลงมาเพราะมันมันล้นจริงๆนะครับมันไม่พอจริงๆนะครับ ต้องขอความร่วมมือด้วยนะครับคุณผู้ชม
ขอแค่ลู่วิ่งด้านหลังนะครับ อย่าเข้ามาบริเวณสนามแข่งขันนะครับเราจัดการแข่งขันไม่ได้ครับ โอ้โห ต้องบอกว่าขอความร่วมมือจริงๆครับ ไม่ อย่าเข้ามาในพื้นที่สนามนะครับ
นี่มันนี่มันอะไรครับเนี่ยมัน มันเกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วครับตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในเมืองไทยครับนี่มันนี่มันคือ คุณผู้ชมกองเชียร์ที่มีหัวใจในการชื่นชอบการดูฟุตบอลแล้วก็หลงเสน่ห์ของฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคน
แอนโทนีฮัตสันครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
โอ้โหครับ
มาดูเกมนัดนี้ด้วยครับโอ้ถึงขั้นต้องโทรศัพท์ครับ
นี่ครับ
ไอ้ไม่เคยเห็นแบบนี้เลย
เออ
มันเกิดอะไรขึ้น
ไอพูดได้สี่คำ
บ้านแน่นจริงๆ
ไม่ต้องมาแล้ว ไม่ต้องมาแล้ว
ดูอยู่บ้านเถอะ
อยู่ที่บ้านไม่ต้องมาแล้วโอ้โห
โอ้โห
นี่ครับ
แต่อย่างที่บอกครับตอนนี้ต้องขอความร่วมมือก่อนครับ ให้อยู่แค่ที่ลู่วิ่งนะครับอย่าลงมาที่บริเวณสนามหญ้าครับเราจัดการแข่งขันไม่ได้ครับ แค่ลู่วิ่งนะครับ
อันน่ะเราใจดีแบบ ใจดีมากๆครับคือกฎนี้กติกานี้เพิ่งจะ พิจไม่พิจารณาแล้วก็ แล้วก็ให้ให้เข้ามาได้เมื่อสักครู่นี้เองครับนี่ครับ
อ่า
แอตเต้แอตเต้อ่า
ต้องให้ ต้องให้คุณอนุชานาคาสายนะครับ
ครับ
อืมอ่ามา มาคุยกับทางกองเชียร์ชัยนาทนะครับอบจชัยนาท
ไปตรงเขตนู้นแล้วก็ยืนแล้วก็ช่วยกันขึ้นข้างบนบ้างอะไรบ้างตอนนี้พวกเราต้องช่วยกันงั้นแข่งไม่ได้ เพราะตรงนี้มันเป็นเขตเทคนิคนั้นงั้นจะจัดการ